อืม วันนี้วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็แม่ด่างสหกรณ์ ก็ได้กินอาหารเป็นรายแรก เป็นประจำทุกวัน เพราะว่ามันเป็นจุดแรกที่เราผ่าน พอเราให้แม่ด่างสหกรณ์เสร็จปุ๊บเราก็จะต้องไป ให้แม่ดำเดิกที่ นาเกลือแหลมผักเบี้ยโน่น อยู่โดดเดียวเดียวดายตัวเดียว ลูกเลิก เขาก็ไปเลี้ยงหมดแล้ว แล้วก็ถูกรถ ชนตายไปตัวแล้ว อุตส่าห์หอบมานึกว่ามันจะพ้น มันก็ไม่พ้น ตายไปตามพี่ พี่มันสามตัวที่ตายล่วงหน้าไปเมื่อปีที่แล้ว อืม แม่ด่างก็ไม่มีเพื่อนเหมือนกันแม่ด่างก็เดียวดายเหมือนกัน มันก็ก็มีไอ้ดำร้านลุงดุยมาช่วยกินเป็นเพื่อน แล้วก็มีลูกกระติ๋งสองตัวนะมาช่วยมาอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวนี้ลูกกระติ๋งก็คงมีบุญมีวาสนามี คนเอาไปเลี้ยงที่บ้านแล้วก็ไม่รู้ น่าจะเป็นลักษณะนั้นเพราะมันหายเงียบไปเลย มันก่อนมันนอนคุกคักคุกคักอยู่ใต้ถุน ใต้ถุนไอ้ป้อมยามเนี่ย ยามก็เป็นคนคอยดูแลมันอยู่ อ่ะกินเข้าไป เนี่ยมาเรียกหาแม่ดำเดิก พวกที่เข้ามา หาบเกลือใส่รถเนี่ย เขาก็ตะโกนบอกว่าตายไปแล้วตายไปแล้ว แล้วเราก็มาดู เอ๊ะไอ้ที่ตายเนี่ย ไม่รู้หมาที่ไหนมันมาตายถูกรถชนตาย เนี่ยแล้วก็อยู่ข้างถนนเนี่ยไม่มีใครดูแลเอาใจใส่ เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหาวิธีการ ขุดยังไงก็แล้วแต่ฝังมันหน่อยพวกแต่ตัวมันก็ไม่ใช่น้อยๆ นี่ก็ฝังไหวก่อน เออเวรกรรมเครื่องมือ ก็ไม่มี มีอยู่แค่นี้ จะขุดอยู่ตรงนี้ สักหน่อยให้มัน พอปิดบัง ไม่ให้มันอุจจาตา เออแล้วอีดำก็ไม่รู้ไปไหนแม่ดำเด้อ เห็นเขาบอกว่าตายไปแล้วตายไปแล้วแต่เราไปดูมันเป็นคนละตัว อืม เนี่ยมีเครื่องมือ อยู่แค่นี้ เนี่ยไม่ได้ตั้งใจไปเจอ นึกว่าไม่รู้หมาที่ไหนมันถูกรถชน คนเขาบอกว่าตายแล้วตายแล้วมันตายแล้ว เราเรียกว่าดำแต่ไม่เจอแม่ดำเลย เจอแต่เนี่ยทีแรกก็นึกว่าแม่ดำ เข้าไปดูใกล้ๆไม่ใช่ เออ ยกฝังให้ขอไปสู่สุขภพสุคติภพ ที่ดียิ่งยิ่งขึ้น พ้นจาก ความ บาปกรรมแสดงว่า ชดใช้กรรมเสร็จเรียบร้อยก็คงน่าจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาน้อยหรือว่าเป็นมนุษย์ต่อไป อ่ะขออธิษฐานให้ไป ผลทานที่ข้าพเจ้าทำมา จะปางใดก็แล้วแต่ขอให้ ได้ส่งส่ง ส่งผลบุญอุทิศส่วนกุศลให้น้องหมาตัวนี้ด้วยเถิด อ่ะเดี๋ยวจะฝังแล้ว แค่นี้แหละเดี๋ยวกบๆไป แล้วเดี๋ยวหาอะไรทับๆแล้วกันเนี่ยพวกนี้มันจะมาคุยเคลียร์กิน เออ อันนี้แหละมีบุญแค่นี้ ก็ดีแล้วพ้นเวรพ้นกรรมไป ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นด้วยเถิด อยู่แค่นี้ จะขุดอยู่ตรงนี้ สักหน่อยให้มัน พอปิดบัง ไม่ให้มันอุจจาตา เออแล้วอีดำก็ไม่รู้ไปไหนแม่ดำเด้อ เห็นเขาบอกว่าตายไปแล้วตายไปแล้วแต่เราไปดูมันเป็นคนละตัว อืม เรียบร้อยแล้วทำได้แค่นี้แหละ จากเครื่องมืออยู่แค่นี้มีอยู่ พกมาอันเดียว เออมีอยู่ ขุดแย่ดีว่าดินมันไม่แข็งไง ถ้าดินแข็งนี่ก็จะแย่นะ <laughs> ขอให้ไปสู่สุคติภพภูมิที่ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไป จุดที่สามของการให้ข้าวหมาวันนี้ อ่า มันอยู่กันครบ สี่ตัวเรียบร้อย แม่แดงปิรันย่าพ่อ ลูกแง่แม่ดำหน้ายับแม่ดำผู้ดี เรากินข้าวกันเป็นแท็กทีมอ่ะเดี๋ยวเราข้าวให้มันกินก่อน จุดที่สามเราเจอครบ พร้อมหน้าพร้อมตากัน ไม่ว่าเช้าสายบ่ายค่ำไอ้พวกนี้จะรอกันเป็นฝูงเป็นหมู่เป็นคณะ รอกินข้าวจากเราด้วยความหวังเราก็เอามาให้มันทุกวันไม่ให้มันผิดหวัง นอกเหนือจากว่าเรามีธุระจำเป็นจริงๆเนี่ยจึงจะ อาจจะเลทเวลาถ้าเกิดเรามาเย็นแล้วก็เอามาให้เย็น แต่ส่วนใหญ่จะให้เป็นปกติทุกวันไม่มีพลาด ก็จะประมาณสักสามโมงครึ่งสี่โมงอะไรลักษณะเนี้ยพอมันอยู่ จุดที่สาม อ่ากินกันเข้าไปเดี๋ยวเอาไปให้แม่เขียวลูกครึ่งแล้วก็แก๊งกวนกวนเมืองนั่น แล้วก็ไม่รู้ไอ้ไอ้ลายพาดกรกับแม่นวลหายไปไหนไม่รู้ เดี๋ยวพอนั่นเสร็จ ให้พวกนั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะแวะมาดูแม่ดำสักที เป็นห่วงเหมือนกันเพราะมันมีหมาตายอยู่ตรงนั้นตัวเราฝังเรียบร้อยแล้ว อ่ะกินก็แม่แดงคุดจะหาไก่หรือไงไก่มันก็มีอ่ะ แม่ดำหน้ายับอิ่มไปแล้ว เออกินไวให้เยอะด้วยแล้วแม่แดงวันนี้เป็นไรปกติกินอย่างก็จรวดทางเรียบ วันนี้มันกินชักช้าอย่างนี้ ดู ตัวอื่นก็กินมันหมดแล้ว ทำเราเรียกอยู่นะ อืม กินเร็วๆเดี๋ยวเก็บถ้วยเก็บชามเดี๋ยวต้องอพยพเปลี่ยนที่ไปให้แม่เขียวลูกครึ่งนะ แม่สองตัวกินอิ่มแล้ว นอนหลบร่มสบายใจเฉิบอยู่ใน โรงเกลือไม่มีหลังคาเพราะมีฝาคอยบัง ลมเงาให้มันตอน เช้าเพราะว่า ตะวันออกมันอยู่ด้านขวามือมันก็มานอน บัง แสงแดดสบายลมพัดเย็นสบายอ่ะ ไอ้ลูกแง่ก็จะเข้าไปนอนแล้วเดี๋ยวก็คงไปขุดดินขุดอะไรของมัน แม่แรงก็มัวแต่ขุดอยู่นี่แหละปกติกินอย่างก็จรวดได้ฉายาปิรันย่าตอนนี้ ทอดทิ้งฉายาเดิมไปแล้วเดี๋ยว ต้องนั่งรออยู่นะ จุดให้ข้าวน้องหมาจุดที่ ที่สี่เมื่อวานเนี่ยไอ้ ลายพัดกร ยี่สิบนิ้วกับแม่ นวลไม่รู้ไปไหนวันนี้มารออีกแล้ว เชื่อจะไปไล่กัดแม่เขียวลูกครึ่งแล้วอีกแม่มันน่าตีแม่นวลวิ่งไปเมื่อกี้ดีว่ารถเขา ไม่ชนเอาจะวิ่งไปตัดหน้ารถเขาเมื่อกี้แม่นวล เอาไปกินข้าวอืม เดี๋ยว อืม อืม ให้พวกเนี่ยกินกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปให้แม่ เขียวลูกครึ่งตรงนี้ อืม กลัวอะไรกันนักหนาเนี่ยไปแอบอยู่ในน้ำเนี่ยอ่ะกินเข้าไป อืม รีบๆกินเข้าเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันตะลึงตึงตังอยู่ อืมอ่าลำบากลำบนให้เข้ามา ถึงที่สี่ที่ห้าอยู่วุ่นวะวุ่นวายไปหมด ไม่เหมือนชุดแรกๆนี่เป็นห่วงแม่ดำอยู่นะไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไงหรือเปล่า เห็นคนเขาว่าตา ดูเลยสองตัวนี้อิ่มไหมถ้าไม่อิ่มเดี๋ยวจะเติมให้อีกสักหน่อย อืม อ่ะอิ่มเปล่า ฮะ โอ้ยยังเหลือเยอะแยะเลย ฮะ แต่แม่นี่กินหมด อืม อ่ะอ่ะงั้นเอานี่ไป อ่ะกินไป อ่ามันอิ่มแล้วพอแล้ว อืม ลายพาดไอ้ลายพาดกรยี่สิบสี่นิ้วไอ้ยี่สิบสองนิ้วเนี่ยนะให้ให้อาหารเม็ดมันกินนะ จะได้มีสารอาหารครบถ้วนบริบูรณ์ อ่าแล้วมันขี้ประจบเดินแสดงว่าเป็นหมาบ้าน เนี่ย ไม่รู้บ้านช่องไม่ยอมกลับเนี่ยมาสิงสถิตกันอยู่ที่เนี่ย อืม เดี๋ยวไปแล้ว เติมข้าวของผู้จัดการอำพลให้แม่ เดี๋ยวลูกครึ่งกินอีกหน่อยหนึ่งดูถ้าทางเมื่อกี้มันยัง มาเลียหญ้าเลียเศษอาหารตรงนี้แสดงว่ายังไม่ค่อยอิ่มเท่าที่ควร ก็เลยเอามา เติมมาอีกหน่อยนึง แค่นี้น่าจะอิ่มมากมากเลยโอ้โหเที่ยวไปนอนในน้ำกลัวแม่นวลตัวนี้เดี๋ยวก็กลัวเขานะ ไม่มีปัญญาสู้เขา อืมแม่นวลก็โอ้ตั้งก่อนเห็นกลัวแม่เขียวลูกครึ่ง แต่ตอนนี้แม่เขียวลูกครึ่งเที่ยงทำมีชาไหนไม่รู้ไปกลัวแม่นวลนี่ แม่นวลก็ตัวนี้ตรงท่าทางก็ไม่ได้ดุดันตรงไหน แม่เขียวนี่ก็กลัวกลัววิ่งลงไปในน้ำ แต่เราก็กะแล้ววิ่งพรวดมาเนี่ยแม่เขียวต้องแอบอยู่แถวเนี้ยก็จริงๆด้วย อ่ะไปแล้ว สี่ห้าแก๊งโกยโกยเงิน มาทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก อ่ะเดี๋ยว ค่อยๆใจเย็น อ่ะมา อืม นี่นี่เอ้า นี่เอ้า มา ไม่เอาไม่เอาไปนู่น อืม แย่งกันกิน ไป อ่ะ เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวก่อนใจเย็น ตัวเนี่ยหกตัวเลย โอ้ยเดี๋ยวตั้มหายกดกินหมดแล้วโอ้โยนอาหารเม็ดให้นกพิราบอ่ะพอแล้วเดี๋ยวไปให้แม่เป๋ที่โน่นอีก ลงลงทะเล เนี่ยอย่างเงี้ยปลาไม่ขึ้นน้ำขุ่น น้ำฝน โอ้ดอกบัวดอกบัวมาอยู่ตรงนี้ อืมดูที่แย่ง แย่งนกกินหมดเลย เดี๋ยวไปแล้วเอาไปให้แม่เป๋เขาหน่อย อื จุดที่เจ็ดเนี่ยแม่เป๋ที่ว่าโดนรถทับเนี่ยโดนรถทับหลายครั้งแล้ว คราวก่อนถูกทับจน ประเภทที่ว่า ดากหลุดออกมาอยู่ข้างนอกแล้วก็หายแล้วนี่โดนทับขาอีก เพิ่งจะเดินได้บ้างเนี่ยเนี่ยยัง ยังไม่สมบูรณ์แข็งแรงดี อ่ามันโดนแต่รถ ทับ อ่า อืม เอากินเข้าไปพวกนั้นมันกินอิ่มแล้วโหไป ไม่รู้กี่ตัวน่ะ หกตัวเจ็ดตัวไปทางโน้นกินแล้ว เหลือแต่แม่เป๋นี่แหละ ไอ้โทล่าไอ้มอมไอ้กุด อืม อืม กินเข้าไปไม่มีใครแยกแล้วแล้วรีบกินเข้าไป ไม่เอาโทล่านี่นี่เอานี่อ่ะ เออเมื่อกี้กินไปตั้งเยอะแยะแล้วเอากินเข้าไป จะมาแย่งเขาอีกอ่ะอิ่มแล้วไปไปเลย อืม ไอ้ตัวนี้เมื่อกี้กินถูกพวกแย่งกินได้น้อยหน่อย อืม อืม โทล่าอิ่มสบายแล้วดิฮะ ฮะ อิ่มสบายแล้วอืม อืม เนี่ยระวังรถนะน่ะรถวิ่งเร็วด้วย เออ <laughs> กินเร็วๆรถมาอ่ากินให้หมด เอายืนกินได้แล้วค่อยชั่วหน่อย นั่งกินไม่ค่อยถนัด อืม อ๋อวันนี้อาหารของผู้การเอาอิ่มแล้วเลย ฮะ ทำไมอิ่มง่ายจริงวันนี้ <laughs> อันนี้อาหารผู้การอำพลแกให้มาอ้าวไอ้นี่มามากินให้หมดเดี๋ยว อืม อืมอ่าป้าเดี๋ยวเอา ฝากกันนี่ไว้ให้หน่อยหนึ่งอาหารเม็ด เออยักษ์โค้งหมดเสียฟอร์มเลยกินข้าวเหลือได้ไงเนี่ย ดูดิ ลูกพี่เขาอุตส่าห์ฝากมานั่นน่ะผู้จัดการอำพลน่ะ เขาไม่ได้เจอลูก ตัวโปรดเขาเนี่ยดูอ่ะ อ่ากินจะเหลือเลย เสียดายของดูมัน อืม เอากินหมดไหมกินให้หมดดิโอ้โหยังเหลืออีก อ่ะ เนี่ยไปเทไว้ตรงนู้นมา มา อ่ะให้พี่โทล่าอ่ะ ยิ้ม อ่ะ เออ นี่ ไม่กินแล้วอย่าหวงดิ อืม อ่าไปแล้วหายโถ่เอ้ยเห็นเมื่อเช้ามาใจหายวูบหมดคนเขาว่าตายแล้วตายแล้ว เราก็ดูว่ามีหมานอนตายอยู่ ข้างตรงนั้นแหละแล้วก็เลยต้องลากออกมาไปฝัง เรียบร้อยแล้วแม่ดำเด็กนี่ ไปดูอ้าวมันสีน้ำตาล ไม่ใช่สีดำ พวกบอกว่าตายแล้วตายแล้วเราก็นึกว่าเขาก็คงนึกว่าแม่ดำเด็กแหละไอ้พวกนี้กินอิ่มแล้วไม่ต้องแล้ว พอกันทีหมด อ่าเดี๋ยวให้แม่ดำเด็กเขากินมั่ง อืม ให้มันรู้บ้างแหมมันกินไปสักเยอะแยะแล้วให้แม่ดำเด็กเขากินมั่งเนี่ยเขายังไม่ได้กินเลย ไม่รู้ไปหลบที่ไหนมาเนี่ย แค่ได้ยินเสียงแมวแต่ไม่เจอตัว จับ ดู เสียงมาจากทางไหนไม่รู้ อุตส่าห์ถุงมาจะมาใส่นะเนี่ย เอารถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยกะว่าเจอมันจะเอาไป ให้ตู่เลี้ยงที่บ้าน สงสารมันได้ยินเสียงแวบแวบแวบไม่หาตัวไม่เจอไม่รู้ อืม เนี่ยเรากินอิ่มแล้วเนี่ยนั่งดูเขากินมั่ง